เรื่องมีอยู่ว่า
สวัสดีค่ะ เลดี้เล่าเรื่อง EP นี้เราจะพูดถึงราชินีคนสุดท้ายของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 นะ นั่นก็คือราชินี Catherine parr นะ เป็นราชินีคนสุดท้ายแล้วก็อยู่กับพระเจ้าเฮนรี่ จนพระเจ้าเฮนรี่เนี่ยเสียชีวิตเลย พระนางนะได้ชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ฉลาด และก็เป็นแม่เลี้ยงที่รักของลูกๆของพระเจ้าเฮนรี่ทั้ง 3 คนนั่นก็คือพระนางแมรี่ พระนางเอลิซาเบธและพระเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เราจะมารู้จักพระนาง Catherine parr กันก่อน ว่าพระนางเป็นใครมาจากไหนถึงมาได้ดำรงตำแหน่งราชินีของอังกฤษได้นะ นักประวัติศาสตร์ก็คาดคะเนว่าเธอน่าจะเกิดในช่วงปีคริสตศักราช 1512 Catherine parr เนี่ยเป็นลูกของเซอร์โทมัสพาร์นะ ซึ่งเป็นลูกคนโตในบรรดาลูก 3 คน แม่ของเธอนะเป็นหนึ่งในนางสนองพระโอษฐ์คนสนิทของพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนราชินีคนแรกของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แล้วการศึกษาของ Catherine parr เนี่ยก็ถือว่าเป็นการศึกษาที่ดีเลยนะ เพราะว่า Catherine parr เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ และก็ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาต่างประเทศ พระนาง Catherine parr เนี่ยเป็นสตรีคนแรกที่มีผลงานตีพิมพ์เป็นของตัวเองนะพอโตขึ้นมาหน่อยตอนอายุ 17 Catherine parr เนี่ยแต่งงานครั้งแรกกับเซอร์เอ็ดเวิร์ดเบอร์นะ ตอนนั้นชายหนุ่มนะอายุ 20 กว่าๆแต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นชายที่ร่างกายเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวหายเนี่ยมาตลอดเลย สามีคนแรกของแคทเธอรีนเนี่ยเสียชีวิตหลังจากแต่งงานกันได้แค่เพียง 4 ปี แคทเธอรีนในวัย 22 เนี่ยหลังจากการแต่งงานครั้งแรกนะสามีเสียชีวิตเนี่ยเธอก็แต่งงานใหม่อีกครั้งกับชายที่มั่งคั่ง แล้วก็มีทรัพย์สินมากมายนั้นนั่นก็ชื่อว่าจอห์นเนวิลบารอนที่ 3 แห่งลาทิเมอร์นะ ซึ่งคนนี้มีคนที่มีอายุมากกว่าเธอถึง 3 เท่า แต่แคทเธอรีนเนี่ยก็เข้ากับครอบครัวใหม่ได้อย่างดี ครอบครัวใหม่การแต่งงานที่ 2 ก็ราบรื่น แต่ชีวิตความสมรสของทั้งสองเนี่ยก็อยู่ด้วยกันได้แค่ 8 ปี หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยจอห์นสามีคนที่ 2 ก็เสียชีวิตลง จนเธออายุ 30 เธอนะเป็นสตรีที่เพียบพร้อมทั้งรูปโฉม ทรัพย์สมบัติจากสามี เธอตกหลุมรักอีกครั้งกับโทมัสซีมัว ซึ่งผู้ชายคนนี้เป็นพี่ชายของอดีตราชินีเจนซีมัว ทั้งคู่เนี่ยเกือบจะได้แต่งงานกัน แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พลิกผัน และทั้งคู่ก็ไม่ได้แต่งงานกัน เพราะว่าแคทเธอรีนพาไปต้องตาต้องใจกับเฮนรี่ที่ 8 ตอนที่แคทเธอรีนพาถูกพระเจ้าเฮนรี่เนี่ยขอจะแต่งงานด้วยเนี่ยมาเป็นราชินีของฉันเธอเนี่ยแคทเธอรีนพาก็เกิดลังเล ไม่ใช่เพราะอยากได้อำนาจ แต่เป็นเพราะพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีอิทธิพล การปฏิเสธการแต่งงานพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยอาจจะทำให้เธอเดือดร้อน ในตอนนั้นนะทุกคนจะทราบดีว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ถ้าไม่พอใจใครขนาดราชินีพระองค์ยังสั่งประหารได้ ให้หลายๆครอบครัวเนี่ยไม่กล้าที่จะส่งลูกสาวเนี่ยให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 แต่สุดท้าย Catherine parr ก็ตอบตกลงที่จะแต่งงานกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ก็ทั้งคู่เนี่ยก็แต่งงานจะอภิเษกสมรสกันในวันที่ 12 กรกฎาคมคริสต์ศักราช 1543 นักประวัติศาสตร์บางคนเนี่ยคิดว่าการที่ Catherine parr เนี่ยยอมที่จะแต่งงานกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยไม่ใช่เพียงเพราะว่าอำนาจ แต่เป็นเรื่องของศาสนา เพราะเมื่อ Catherine parr ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยพระองค์ก็ได้ขึ้นเป็นราชินี พระราชินีองค์ใหม่เนี่ยใช้อำนาจในการฟื้นฟูศาสนานิกายโปรเตสแตนต์ขึ้นมา ซึ่งในเวลานั้นน่ะนิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยกำลังเสื่อมโทรม พอ Catherine เนี่ยได้แต่งงานเข้ามาอยู่ในวังเป็นราชินีเนี่ยเธอก็ต้องเป็นทั้งแม่ให้กับเจ้าหญิงแมรี่ เจ้าหญิงอลิซาเบธ และเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด และก็ต้องมาคอยปฏิบัติเป็นนางพยาบาลให้กับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนื่องจากพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยเป็นเริ่มล้มป่วยลง แล้วก็เป็นโรคอ้วน แล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวต้องมาคอยรองรับอารมณ์พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ด้วย พระนางเนี่ยถือว่าเป็นภรรยาที่อุทิศตนเพื่อสามีเลยว่าเธอต้องเป็นดูแลทุกอย่าง และบางทีเนี่ยก็ต้องมาดูแลราชการของสามีด้วย Catherine parr ทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการในขณะที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ออกไปรบกับทางฝรั่งเศส และยังคอยดูแลพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ขณะที่ได้รับบาดเจ็บ ถึงอย่างนั้น Catherine parr ก็ยังถูกปองร้ายจากผู้ทรงอำนาจหลายคนในคริสตจักร วางแผนที่จะโค่น Catherine parr ลง โดยขุนนางบางคนเนี่ยใส่ร้ายและพยายามที่จะให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เนี่ยสั่งประหาร Catherine parr ซะ เนื่องด้วยเหตุผลทางศาสนา แต่ Catherine parr ก็เอาตัวรอดมาได้ตลอด เพียง 4 ปีหลังการแต่งงานของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 กับพระนาง Catherine parr เนี่ยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 สวรรคตในปีคริสต์ศักราช 1547 Catherine parr ก็ออกจากราชสำนัก และก็ไปแต่งงานใหม่กับโทมัสซีมัวร์ และภายหลังไม่นาน Catherine parr ก็ให้กำเนิดลูกสาวที่ชื่อว่าแมรี่ แต่ภายหลังคลอดบุตรสาวได้แค่เพียง 8 วัน Catherine parr ก็เสียชีวิตในวัย 36 ปี